ตู้ยา
พร้อมตู้ยาสามัญประจำบ้านเนาะพี่อืม
ที่นี่ พยาบาล ได้ครับที่นี่ดีมีระบบ ซี ซี ที วี พอดีเลย
สองแสนกว่า
โอ้โห เท่าไหร่นะครับท่านรอง
สองแสนกว่า
ระบบทั้งหมดนี่นะแพงจัง
ดูครับเห็นทุกมุมนะครับความปลอดภัยของลูกหลานนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับสำหรับศูนย์นี้โอเค
มันอยู่ข้างนอกด้วยอันตรายเลยติด
ต้องติดอย่างนี้แหละ
เป็นไงครับพี่นัท
ครับ
ยาครบไหม
โอ้
โอเค
ได้เป็นศูนย์จุดศูนย์
เป็นเซตปฐมพยาบาลเบื้องต้น มีพร้อม
ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุเนาะแล้วก็ยาสามัญ
ใช่ ยาสามัญประจำบ้านบางส่วนที่สามารถใช้ได้
ครบทุกอย่างเลย
แก้ปัญหาได้
นะครับ
ดูยาห้องก็โล่งนะห้องปฐมพยาบาลที่นี่โล่งเลย
ดูห้องดูห้อง
อากาศถ่ายเทได้สะดวกมาก สะอาด หลักๆก็เนี่ยความสะอาดความปลอดภัยเป็นสิ่งที่สำคัญมากของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรา
สะอาดและปลอดภัยนะครับ
ใช่ครับ
มุมแปรงฟันครับ
โอเคเลย จัดไว้ใน เรียกว่ามุมที่ที่แบบมันอากาศถ่ายเทได้สะดวก การใช้แปรงก็คุณครูเลือกใช้ถูกต้อง เพราะว่า
นะครับ
หน้าตัด หน้าตัดแปรงจะตรง
ครับ
นะครับ ขนอ่อนนุ่ม นะครับส่วนปลาย ลักษณะมนแบบนี้ถูกต้องด้ามจับถนัดมือ
ไม่บาดเนาะ
ใช่ครับถูกต้องเลย เนี่ยเป็นการใช้ที่ถูกต้อง
ใช้ได้อย่างปลอดภัย นะครับคุณครูเลือกได้ดีมากนะครับนี่ นี่ดูครับเป็นระเบียบ
มีการไว้สบู่มันใช้งานต่อได้เลย การไว้สบู่
นี่ก็ผ้าเช็ดมือเนาะพี่นัท
พอดีเลยมีผ้าเช็ดมือ โอเคเลยอ๋อเห็น โอถ่าย เออนี่ก็ใส่เป็น สบู่
ใส่แบบนี้เนี่ยเวลาเราไม่ได้ใช้นะสบู่เขาจะแห้งไปเองเนาะ
ใช่
เชื้อโรคก็จะไม่สะสมเท่าไหร่นะครับนี่ดูความใส่ใจลูกหลานของเราครับตำบลกระเทียม
ใช่
นี่
ว่าโอเคเลยนะ เพราะว่ามันมันควรจัดมุมอยู่ข้างนอกแบบนี้เลย มันควรส่วนเพราะว่าตอนนั้นน่ะเขาจะจัดไว้มุมนู่น มันมันจะปนกันไปหมดเลยเขาจะจัดส่วนได้ดีมาก
ปีนี้คือพัฒนาได้ชัดเจนนะครับสำหรับ สัดส่วนบริบทเนาะพี่นัท
ใช่ของวัดอินเห็นได้ชัดอ่ะ
เห็นได้ชัดเลยว่าแตกต่างและพัฒนาดีขึ้นมากทุกๆศูนย์นะครับที่ไปเห็นมานี่ดีผิดหูผิดตานะครับ เนี่ยแสดงว่าได้รับคำแนะนำไปแล้วเอามาปรับใช้จริง
ใช่
เนาะ นะครับ
เอาในบริเวณตรงนี้ก็ได้ทำเป็นมุมอ่ะ มีโบสถ์มีอะไรนี่ นี่ชาวบ้ มา
อันนี้เขาทำอะไรครับ
ทำไอ้นั่นเลยที่ รับเด็ก
อ๋อที่รับเด็กอ๋อ
ครับ
นี่ไงกำลังจะทำแล้ว
ครับ
กำลังเริ่มถือว่าดีแล้วนี่
อ๋อ โอเค อันอันนี้จากชุมชนมาช่วยเหรอครับ
ครับผม
อ๋อ
อืมเขาจ้างเรื่องช่วย
เขารู้จักกันเขาเอามา
เป็นศาลาเหรอครับหรือเป็นยังไง
น่าจะเป็นคล้ายๆแบบ
นั่งใช่ไหมครับจุดนั่งรอไหม
จุดยืนจุดนั่งรอ
เนาะเป็นเป็นเหมือนอย่างนี้
น่าจะทำ
เวลารอโดยสารน่ะไปรถเมล์น่ะเนี่ยเหรอ
ครับ เหมือนชานชาลารถเมล์เนี่ยแหละ
อ๋อ
ป้ายรถเมล์
เออเออเออ
ครับครับ
แล้วก็
น่าจะตีน่าจะตีตรงนี้เนี่ยเป็นที่นั่งรอนะ ที่จอดรถ
โอเค
ผู้ปกครอง
ครับครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เห็นแล้วแหละเนี่ยตรงนี้แหละมุมผู้ปกครองมุมความรู้
ดี ปีหน้ามาเปลี่ยนแปลงอีก
ดีขึ้นทุกปี
เช็คประจำครับ
อ๋อเป็นนักเช็คประจำเลยเช็คอีกรอบหนึ่ง
ครับเพราะว่าสำคัญมาก
เขาบอก แต่ก่อนก็จะว่าอาคารมันใหญ่ไม่มีคนทำ
สำคัญมากเลย เข็มไม่ตก
สภาพเป็นไงบ้างพี่
เนี่ยถ้าไม่ใหญ่ทำไมเขาสะอาดทุกอาคาร
ตรงนี้ ผ่านใช่ไหม
โอเคใช้งานได้ปกติ
นั่น
โอเค
มีการตรวจเช็คสภาพเนาะ
ปีละครั้งนะเขามาดูให้อยู่
ความจริงอันเนี้ย ปีละครั้งได้หรือว่าทุกๆสามเดือนก็ได้นะครับแต่ว่าบางทีพวกเนี้ยมันจะชำรุดหรือว่าเกพวกเนี้ยมันตกเนาะ
นั่นแหละ
แต่ว่าอันนี้ก็
ต้องพร้อมใช้งานอันนี้พร้อมใช้งาน
ดูครับ
ครับผม ครับ
นี่เกไม่ตกนะครับ
ครับผมพร้อมใช้งาน
เขามาดูตลอดพวกปภเขามี
ปลอดภัย
ไม่ต้องเบี่ยงตัวเดินไปถึงนู่นเลยค่ะเดินไปถึงนู่นเลยค่ะเดินไป อ่ะน้องน้องทำถูกไหมคะพี่พี่ อ่ะตบมือให้น้องหน่อยค่ะ ป้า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 เยี่ยม เก่งมาก เขาก็ศึกษา ยกขาสูงสูง ยกขาสูงสูงขาจ๋าไม่ต้องเลยค่ะ ยกขาอยู่แล้วอยู่ขยับไปหาคุณเจลหน่อยเดี๋ยวดีหน้าเวียงแขนโดน ออกกำลังกายออกกำลังกาย ออกกำลังกายแก้แสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกายขยับแสง